นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมาเสนอเรื่องอะไรนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ การ์ดก้านเบรก เรียกได้ว่าเป็นอุปกรณ์สำคัญที่ตัวแข่งระดับมอเตอร์ GP ใช้งาน ลักษณะของเจ้าตัวอุปกรณ์นี้ก็คือ แท่งพลาสติก โลหะ หรือคาร์บอน แล้วแต่งบประมาณและความชื่นชอบของแต่ละบุคคล ที่ต่อยื่นมาจากปลายแฮนด์งอ 90 องศา เพื่อปกคลุมปลายก้านเบรกของรถแข่ง ซึ่งตัวการ์ดแฮนด์นี้ก็จะมีรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป บ้างก็สามารถปรับองศาหรือความยาวได้ เพื่อให้เหมาะสมกับระยะระหว่างแฮนด์และก้านเบรกของรถมอเตอร์ไซค์แต่ละคันนั่นเอง ประโยชน์หลักๆของการ์ดก้านเบรกก็คือ ป้องกันการเบรกโดยไม่ได้ตั้งใจ โดยเฉพาะในการแข่งขันที่นักแข่งแต่ละคนต้องชิงลายเพื่อหาความได้เปรียบ จนอาจมีการกระทบกระทั่งกันได้ ซึ่งถ้าหากชิ้นส่วนใดชิ้นส่วนหนึ่งของรถคู่แข่งมาชนกับก้านเบรกแล้วล่ะก็ อาจเกิดการเบรกอย่างรุนแรงโดยไม่ได้ตั้งใจ ยิ่งถ้าเหตุการณ์นี้ในโค้งแล้วล่ะก็ งานนี้ล้มกลิ้งอย่างไม่ต้องสงสัยแน่นอนครับ ลองจินตนาการเหตุการณ์ปะทะระหว่างวาเลนติโน รอสซี่และมาร์ค มาร์เกซในมอเตอร์ GP 2015 ที่สนามเซนแปงอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต ไม่ใช่แค่ในสนามที่จะเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ได้ แต่บนถนนก็เช่นกัน ลองนึกภาพเราขี่มอเตอร์ไซค์มุดระหว่างช่องการจราจรที่แออัด หากก้านเบรกของเราเกิดไปชนกับกระจกของรถคันข้างๆ แน่นอนว่ามีโอกาสเกิดการเบรกโดยไม่ได้ตั้งใจ จนเป็นที่มาของเหตุที่ไม่คาดฝันได้ นอกจากข้อดีที่กล่าวมาแล้ว การ์ดก้านเบรกยังมีข้อดีอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันการกระแทกระหว่างมือผู้ขับขี่กับสิ่งรอบข้าง ช่วยลดโอกาสในการบาดเจ็บขณะขับขี่มอเตอร์ไซค์ ป้องกันก้านเบรกหรือก้านคลัตช์หัก หากเกิดการล้มแปะเบาๆ ทำให้รถสามารถขี่ต่อไปได้ รวมถึงเป็นสิ่งที่ช่วยเติมความสวยงามให้กับตัวได้อย่างไม่ต้องสงสัย ซึ่งการติดตั้งนั้น อันที่จริงแล้วไม่จำกัดเพียงแค่ในฝั่งก้านเบรกเท่านั้น แต่ยังสามารถติดตั้งในฝั่งก้านคลัตช์ได้อีกด้วย ทั้งหมดที่กล่าวมาก็เป็นข้อดีของการก้านเบรกครับ